30 บาทจะโดนล้มจริงไหมจริงค่ะ มีความพยายามอย่างมากอย่างสูง และดิฉันเองก็พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะถ้าใครได้ฟังคลิปที่ผ่านมานะคะเมื่อวันพฤหัสบดีเนี่ยดิฉันพูดถึงตรงนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันจับตาดูกันตรงนี้ให้ดีๆ เพราะว่าทำไม30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยซึ่งมาถึงรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีการ เขาเรียกอะไรนะคะมีการทำให้มัน advance ขึ้น ไปจนถึง30 บาทรักษาทุกที่ ก็คือมีการพัฒนาแล้วก็มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ มันผ่านมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเนี่ยโครงการนี้ก็ไม่มีใครที่จะล้มได้คือมีความพยายามอยากล้มมาทุกรัฐบาล ที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลของพวกเรานะคะ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเริ่มจากหมอนะคะที่เป็นสว นะนายแพทย์คนหนึ่งเป็นสวเนี่ยก็เริ่มออกมาพูดทั้งๆที่จริงๆแล้วฉันบอกว่าคนที่ไม่ควรจะพูดเรื่องนี้มากที่สุดเลยก็คือคนเป็นหมอ เพราะว่าหมอเนี่ยนะคะ จะมาบอกว่าเหนื่อยจะมาอะไรคือมันพูดไม่ได้ค่ะเพราะทุกคนที่เรียนมาเป็นหมอหรือแม้กระทั่ง เรียนมาเพื่อประกอบอาชีพอะไรเนี่ยย่อมรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะต้องไปทำอะไรหรือเจออะไรในภายภาคหน้าหลังจากที่เรียนจบ เอายกตัวอย่างนะคะคนที่เขาเป็นทหารอย่างเงี้ย นะคะเขาก็ต้องพร้อมเสมอถ้าเกิดว่าวันไหนมีสงครามก็ต้องไปรบหรือตำรวจนะคะ ก็ต้องมีหน้าที่จับผู้ร้ายซึ่งอาจจะโดนผู้ร้ายยิงหรืออาจจะแบบมีอันตราย นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขามาเรียนแล้วก็เพื่อประกอบอาชีพนั้นๆเนี่ย แม้กระทั่งหมอดิฉันก็รู้ก็เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าตัวเองจะต้องมาพบเจอกับอะไร นะคะแต่ก็ต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งนะคะว่า คือความเป็นหมอเนี่ย โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยก็คือจะให้การยกย่องอาชีพนี้ที่สุดเพราะถือว่าเป็นอาชีพที่ ช่วยเหลือคนนะคะเป็นอาชีพที่ ต่อชีวิตคนช่วยรักษาคนอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็เลยมองหมอเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นคนธรรมดา มองเป็นอาชีพที่เขาเคารพนับถือศรัทธาแล้วแทบจะไม่อยากแตะต้องถ้าคุณไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โหมันเหลือเกิน ดังนั้นดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโครงการ30 บาทเนี่ยนะคะต้องตั้งแต่สมัยตอนที่รัฐบาล ยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์นะคะ เมื่อปี57ก่อนปี57ก็คือหลังเลือกตั้งปี54เนี่ยนะคะ ประมาณสักช่วง ปีที่2ของการเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยตอนนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีกระแสนะคะที่ มีการออกมาไล่เรื่องของการ จะออกพรบนิรโทษกรรมนะคะเพราะว่าก็ไปถูกตีให้กลายเป็นว่า การออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเหมาเข่งอะไรนู่นนี่นั่นนั้นเพื่อพาพี่ชายกลับบ้าน เหมือนกับตอนนี้ที่ ก่อนหน้านี้ที่อุ๊งอิ๊งนะคะหรือแพทองธารเคยโดนค่ะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะแพทองธารซึ่งเป็นลูกของดร.ทักษิณเนี่ย เข้ามาสู่การเมืองเพื่อพาพ่อกลับบ้านเนี่ยมันเป็นวาทกรรมเป็นอะไรที่ยัดเยียดกันมาโดยที่ไม่ได้คิดเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการนิรโทษกรรมแต่ละครั้งแม้ว่า มันจะมีคนที่ได้ประโยชน์ซึ่งพวกคุณไม่ต้องการแต่ ในการขัดขวางนั้นๆคุณก็ทำให้คนบริสุทธิ์คนที่เขาไม่ควรที่จะต้อง มีคดีหรืออะไรต่ออะไรที่เขาควรจะได้รับการนิรโทษกลับไปเป็นศูนย์คือ set zero ให้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ต้องมีคดีติดตัวนะคะคือถ้าหากว่ามันเป็นปกติเนี่ย ทุกคนที่เข้าสู่กระบวนการนะคะก็จะถูกบันทึกประวัติว่าเป็นคนที่เคยมีคดีนู่นนี่นั่นแต่การนิรโทษกรรมโดยเฉพาะสุดซอยหรือ set zero นั้นก็คือให้ทุกคนกลับไป อยู่ในสถานะเดิมคือจะไม่มีคดีอะไรติดตัวเลย แต่เผอิญว่าในการนิรโทษนั้นๆเนี่ยนะคะคุณจะมานั่งคิดว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันได้ประโยชน์ ถ้าคนคนหนึ่งจะได้ประโยชน์แล้วทำให้คุณต้องตัด คือไปตัดเอาสิทธิ หรือประโยชน์ที่คนอื่นๆทั่วๆไปจะได้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิตใจทำด้วยอะไร เพราะการนิรโทษครั้งนี้ฉันบอกว่า ได้ถูกกระพือนะคะโดยกลุ่มกปปส. แล้วก็เลยทำให้ เรื่องนี้ฉันจะพูดเลยนะคะว่าตอนแรกเลยในกลุ่มกปปส.เนี่ยก็จะใช้เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน โกงนะคะจำนำข้าวอะไรนู่นนี่นั่นสารพัดแม้กระทั่งการที่จะทำไทยแลนด์นะ2020 2020 อะนะคะก็จะถูกอะไรต่ออะไรมากมายซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณชัชชาติซึ่งวันนี้เป็น ผู้ว่าเนี่ย ตอนนั้นคุณชัชชาติเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมแล้วก็เป็นคนที่ผลักดันเรื่องของรถไฟฟ้านะแล้วก็สุดท้ายก็มีคนไปยื่นศาลแล้วศาลก็นะฮะไม่ให้ทำเพราะว่าประเทศไทยยังมีดินลูกรังเนี่ยคงจำกันได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาที่มันมีคนออกมาค้านเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเมื่อถูกคนค้านมากๆในคือรัฐบาลที่เป็นระบอบประชาธิปไตยรัฐบาลที่ถูก เลือกตั้งมาเนี่ยนะคะ แม้ว่าเขาอยากจะทำอะไรแต่ถ้ามีเสียงคัดค้านแล้วก็มีคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาต้องถอยอยู่แล้วในที่สุดเขาก็ถอยร่างอันนี้ออกมาก็คือไม่มีการเสนอแล้วก็ไม่มีการพิจารณาเอาออกมาจากสภาแล้วแต่ก็ยังมีความพยายามปลุก นะคะปลุกอีก นะคะคือเขาไม่พิจารณากรณีนี้แล้วนะคือคุณใช้ตัวเนี้ย พวกกปปส.ได้ใช้ประเด็นนี้นะคะ ในการที่จะมาขับไล่รัฐบาลตอนนั้นนะคะ หลังจากที่เขาถอนร่างอันนี้ก็เกิดความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้ไหนจะมีกรณีของย้ายถวิลเปลี่ยนสีอีกแล้วก็จะมีกรณีของเรื่อง ถูกกล่าวหาว่าทุจริตโครงการจำนำข้าวก็จะก่อวอร์ดกันเรื่อยมาจนในที่สุดเนี่ยรัฐบาลต้องยุบสภาแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่ซึ่งนะคะในตอนนั้นเนี่ยก็มีความพยายามในการที่จะถอดถอนนายกยิ่งลักษณ์ทั้งที่จริงๆแล้วนายกยิ่งลักษณ์ก็ถูกถอดถอนไปแล้วจะถอนแล้วถอนอีกอะไรเยอะแยะมากมายตอนนั้นเชื่อว่าทุกคนก็คงจะ ได้เห็นข่าวได้ดูข่าวกัน เพราะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมว่าในการชุมนุมของกลุ่มกปปสนั้นเนี่ย นะคะก็จะมีแนวร่วมที่มาจากบุคลากรทางการแพทย์ มาจากสภากาชาดและมาจากบรรดาหมอทั้งหลายแล้วเป็นหมอระดับที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ ในช่วงของ เรื่องของชั้น 14นะหมอหลายคนที่เป็นกปปสเนี่ยนะคะก็ยังมี เขาเรียกอะไรนะ ยังมีฤทธิ์มีเดชจนกระทั่งทำให้กรณีชั้น 14 นั้นเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ บานปลายแล้วก็เป็นเรื่องอ่ะทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นนะคะ ตอนชุมนุมกปปสเนี่ยนะคะกระทรวงแรกที่เปิดประตูต้อนรับกลุ่มกปปสคือกระทรวงสาธารณสุขค่ะ โดยนายแพทย์คนหนึ่งและนายแพทย์คนนี้แหละค่ะที่ออกมาให้ข่าวรู้สึกก็จะมีการได้ตำแหน่งได้อะไรกันนะคะบอกว่า โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ทำให้หมอเหนื่อย โรงพยาบาลขาดทุน แล้วการที่ มีการรักษาโดยที่ไม่เสียตังค์ ทำให้คนที่ เจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆก็มาโรงพยาบาลทำให้หมองานเยอะ นะคะหรือบางคนเนี่ยก็อยากจะแอดมิดเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันได้อยู่ดีกินดีอะไรประมาณนี้มีคนพูดแบบนี้เลยและดิฉันก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าคนที่พูดนั่นก็คือ เป็นหมอ นะคะ นั่นแหละตอนนั้นก็มีความพยายามที่จะทำนะคะจะมีความพยายามที่จะล้ม30 บาทรักษาทุกโรคซึ่งดิฉันบอกว่าแม้ว่า30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะคะใครๆก็รู้ว่าการดูแลรักษาคนทั้งประเทศเนี่ยโดยเฉพาะคนยากคนจนเนี่ย มันต้องใช้เงิน แต่ทำไมคนเหล่านี้กลับไม่มองมุมกลับอีกทีนึงว่า เงินจำนวนที่นำมา ใช้รักษาประชาชน กับเงินที่นะคะมีการโกงกันการรัฐประหารในแต่ละครั้งไม่มีการตรวจสอบ ขนาดมีการตรวจสอบเนี่ยนะคะยังมีข่าวทุจริตนู่นนี่นั่นอย่างที่เราได้เห็นแม้กระทั่งตอนช่วงรัฐบาลชุดนี้ก็มีข่าวนู่นนี่นั่นซึ่งเราก็เห็นกันอยู่แต่มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์ยังไม่ได้มีการตัดสินยังไม่ได้มีการเดินหน้าเรื่องอะไรแต่ดิฉันเชื่อว่าในหัวของคนไทยเนี่ยนะคะถ้าจะถามทุกคนว่าเชื่อไหมว่ารัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยนะคะจะไม่มีกรณีที่จะถูกกล่าวหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเลยไม่มีค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันจะบอกว่า ถ้าหากว่ากลัวหรือคุณคิดว่าการที่ รัฐเนี่ยนะต้องใช้ภาษีประชาชน คืนกลับไปให้กับประชาชนผู้ยากไร้ซึ่งคนที่มีเงินเขาก็ไม่ใช้ละค่ะ30 บาทรักษาทุกโรคเพราะเขารู้ว่า30 บาทเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนไข้ VIP มันก็เป็นคนไข้ทั่วๆไปนะคือคุณก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปรอรับบัตรคิวกว่าจะได้ตรวจกว่าจะได้อะไร นะเพื่อแลกกับการที่คุณไม่ต้องเสียเงินดิฉันบอกว่ามันไม่ได้มีความสุขสบายหรือไม่ได้มีอะไรที่สะดวกเลยในการที่ นะคะเขาจะไปรับการรักษาจากโครงการนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าทุกคนก็ยอม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกมาทำตรงนี้ดิฉันบอกว่า ไม่รู้ใจทำด้วยอะไร ที่เห็นความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนที่เขายากไร้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่พวกคุณเนี่ย คือจะต้องเอาคืนคือจะต้องแบบว่าล้มเลิก เพราะว่า เขาไปรักษาคนที่ไม่มีสตางค์ เห็นไหมคะคืออะไรที่มันจะคือรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่อยู่ไม่ได้เพราะอะไรจะให้เข้าใจว่ารัฐบาล ที่เข้ามา แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะคนยากคนจนนั้นเนี่ยนะคะ เพราะคุณเข้ามาช่วยคนจน เพราะคุณเข้ามาที่จะ ทำให้คนจนๆเนี่ยนะคะเขาแบบว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือทำให้คนจนเนี่ยเขาดีขึ้นสบายขึ้นรัฐบาลนั้นมันถึงอยู่ไม่ได้เหรอคะ เห็นไหมคะ สังเกตดูสิคะคือดิฉันกำลังจะบอกว่าแล้วแต่รัฐบาลที่ขึ้นมานะคะพยายามจะล้มเลิกไอ้สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นรัฐบาลที่ได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญบอกว่าเป็นรัฐบาลที่ดีนู่นนี่นั่น ทั้งที่จริงๆแล้วดิฉันบอกว่าหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกก็คือการดูแลประชาชนของตัวเอง